ราคาประเมินที่ดินคืออะไร เป็นการประเมินทรัพย์สินโดยกรมธนารักษ์เพื่อใช้ประกอบการเก็บค่าธรรมเนียมจดทำทะเบียนนะคะ นิติกรรมตามที่กฎหมายกำหนดไว้ค่ะ โดยกรมที่ดินนะคะ รับมอบหมายเป็นผู้คำนวณและเก็บภาษีอากร เกี่ยวกับการทำธุรกรรมของประชาชนแทนกรมสรรพากรค่ะ รวมถึงการรับทราบราคาซื้อขายใดๆในที่ดินไว้เป็นหลักฐาน เพื่อใช้คำนวณภาษีอากร และค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ ดังนั้นเราจำเป็นต้องทราบราคาประเมินที่ดินค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะสามารถเช็คได้ง่ายๆผ่านเว็บไซต์กรมธนารักษ์ค่ะ โดยไม่ต้องทำการแจ้งกรมที่ดินเป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนในอดีตนะคะ ถ้าชอบความรู้ดีๆของอาจารย์พิมพ์ ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ